กลับมาอีกแล้วค่ะกับกิจกรรมดีๆ ที่ทาง Chic Channel ร่วมกับ Systema ได้จัดขึ้น กับการค้นหา CJ หน้าใหม่ที่จะได้ร่วมงานกับ Chic Channel กับโครงการ Systema CJ Search สองพันสิบสาม โดยความพิเศษของปีนี้นะคะ เราจะมาร่วมเฟ้นหาทั้งพิธีกรชายและพิธีกรหญิง ที่มีความสามารถกล้าแสดงออกและมีใจรักในด้านการเป็นพิธีกรมาร่วมงานกับเราค่ะ Systema CJ Search สองพันสิบสาม เราได้จัดกิจกรรมรถโชว์นะคะทั่วกรุงเทพเพื่อให้หนุ่มสาวที่รักการแสดงออกได้มาร่วมโชว์ศักยภาพ โดยมีน้องๆที่ให้ความสนใจในการร่วมเข้าสมัครกันมากมายเลยล่ะค่ะ สำหรับปีนี้เกณฑ์การตัดสินของเราจะแบ่งเป็น สอง รอบด้วยกันค่ะ โดยรอบแรกนะคะเราจะคัดเลือกจากผู้สมัครทั้ง แปดสิบ คนที่ผ่านรอบแรกจากใบสมัครทั้งหมด ก่อนที่เราจะมาคัดเลือกกันในรอบที่ สอง ให้เหลือน้องๆที่เข้าตากรรมการเพียง สี่สิบ คนค่ะ
ค่ะสำหรับโครง Systema CJ Search นะคะ สองพันสิบสาม ในปีนี้เนี่ย เนื่องจากเราเล็งเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเทรนด์แต่ละปีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็เลยอยากได้พิธีกรน้องใหม่นะคะสำหรับที่จะมาร่วมงานกับเราในปีนี้ ทางช่องชิคเองเนี่ยเราก็ให้ความสนับสนุนน้องๆศึกษา หรือน้องๆทุกคนเนี่ยที่มีใจรักทางด้านงานวงการบันเทิงอยู่แล้ว ก็เลยถือโอกาสเนี้ยอยากจะให้น้องๆได้มีโอกาสเข้ามาทำตามฝันของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะคะ โดยการเข้ามาร่วมในโครงการของเราค่ะ จากการที่น้องๆสมัครเข้ามากับเราทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไปรษณียบัตรทางอีเมล ทางสื่อต่างๆ หรือว่าโรดโชว์เนี่ยเราก็จะคัดเลือกภายในบางส่วนไปแล้ว แล้วก็จะได้น้องที่จะมาร่วม ในวันคัดเลือกวันนี้ประมาณ แปดสิบ ท่านนะคะ ซึ่ง แปดสิบ ท่านวันนี้เราจะคัดให้เหลือ สี่สิบ ท่าน คือเป็นชาย ยี่สิบ กับหญิง ยี่สิบ สำหรับที่จะไปร่วมเวิร์กช็อปกับเรานะคะ จะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการทำผมนะคะ จากชลาชลอะคาเดมี่เรื่องของ Personality จาก Asia Grooming รวมทั้งความรู้ต้นเกี่ยวกับ การแต่งหน้าหรือการดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะ จากเครื่องสำอางแม็กรวมทั้งเรื่องของสุขภาพดีๆ ในเรื่องช่องปาก เรื่องบุคลิกภาพจาก Systema ด้วยค่ะ จากการที่น้องๆจะไปเวิร์กช็อปสองวันนะคะ เราก็จะดูถึงประวัติส่วนตัวที่ติดมากับน้องเอง ไม่ว่าจะเรื่องของบุคลิกภาพ การอยู่ร่วมกับคนอื่น การพูดจานะคะ การตั้งใจในการร่วมกิจกรรม ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นคะแนนที่เราจะคัดเลือกน้องๆสำหรับเข้าสู่รอบ final ในรอบสุดท้าย คือวันที่ สิบ เมษายนลานสยามพลาซ่า ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ ซึ่งวันนั้นเราก็จะประกาศผลพิธีกรชายที่จะได้ร่วมงานกับเราสองท่าน แล้วก็พิธีกรหญิงสองท่าน ซึ่งปีนี้จริงๆแล้วพิเศษเพราะว่าเป็นปีแรกที่เราจะมีพิธีกรมาร่วมงานกับเรานะคะ
และแล้วนะคะก็มาถึงวันรอบคัดเลือกครั้งที่ สอง ค่ะ วันนี้ท่านคณะกรรมการนะคะจะได้เห็นตัวจริงของน้องๆผู้เข้าสมัคร กิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ เริ่มด้วยการถ่ายภาพนิ่งเพื่อเก็บเป็นโปรไฟล์ ซึ่งกติกาการคัดเลือกในรอบนี้ก็คือ น้องๆจะมีเวลา สอง นาทีในการพรีเซนต์แนะนำตัวเองให้คณะกรรมการทั้ง สี่ ท่านได้เห็นความสามารถ ว่าน้องๆเนี่ยมีคุณสมบัติของการเป็น CJ ของ Chic Channel ได้ดีขนาดไหน ซึ่งน้องๆนะคะก็ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ดูได้จากสีหน้าและเสียงหัวเราะจากคณะกรรมการ ก็คงจะพอเดาได้นะคะ ว่าการคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยสนุกสนานแค่ไหน
หากเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
เอ่อผมป๋อนะครับกฤษรักศักดิ์สกุลนะครับพอเข้าวงการก็เปลี่ยนเป็นณเดชน์นะ ขอบคุณที่ทำหน้าตาเห็นด้วยนะครับ
มีการประกวดนี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วผมดูในรายละเอียดผมไม่ได้ดูอะไรมากมายครับผมดูแค่ว่าอายุนะครับ สิ้นสุดที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งผมน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม ผมก็เลย
The only one thing I really want to be the host for Chic Channel. Thank you so much.
ตัวหนูนะคะเป็นคนที่ใช้อากาศออกซิเจนหายใจทางด้านล่างนะคะ แต่ความสามารถของหนูไม่แพ้คนที่ใช้อากาศออกซิเจนหายใจทางด้านบนแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และก็ถึงเวลาที่รอคอยกันแล้วค่ะกับการตัดสินในครั้งนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือน้องๆทั้ง สี่สิบ คนที่จะได้ไปต่อกับ Workshop Makeup Mac และชลาชลในวันที่ สิบสอง เมษายน และ Workshop Personality กับ Asia Grooming และ Systema ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ และอย่าลืมนะคะให้กำลังใจน้องๆในรอบตัดสินได้ในวันที่ สามสิบ เมษายนที่สยามเซ็นเตอร์ และกลับพบกับอีเวนต์ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ